ครับถั่ว
ต้องรับกันฟัง
เอามาส่งอัด
คุยไปตักไหม
อัดกันไหม
เอาใครที่ไม่ได้ทำ มาทำเถอะนะ
อาจารย์ลองสลับกันเหรอคะว่าจะ
แคบไปหน่อยนี่
ครับครับ
จัดจัดที่
ฟังใส่ครับอาจารย์
ครับเอาตัวกันเลย ขอถั่วแหมสักอัน
กูฟังกูฟังก็ได้อ๋อ
กักถั่วเหลืองก็ได้นะอาจารย์เนาะ
โอ้เส้นหมอกัน
บ้านผมพร้อมแล้ว
นะนี่โลก
กันแล้วจากนาแล้วก็ปลูกถั่วเหลืองอ่ะ
มัน เป็นปัญหาหัวเชื่อนั่นกะ
เชื้อมาเนาะสำคัญนั้นอ่ะเชื้อมา
เชื่อจ้ะ
อยู่ที่เชื้อมันนะครับ
เล่าเร็วนะ
ปีที่แล้วปลูกก้างผมเนี่ยถั่วเฉพาะ เฉพาะถั่วถั่วเหลืองอ่ะประมาณให้
โอ้โห
ให้ปลายนะ
ถือว่าอายุ
ไว้ตามสักบาท
อาการนะ
น้ำมันพอผูกสูบน้ำแล้วกับไฟมันแบบแป้ไงผมก็ยกคือปีก ปีกกับปลูกขนาดนั้นแล้วจะได้หูมัน
น้ำอยู่ดื้อ
เดี๋ยวมีแล้วเดี๋ยวเขาสร้างอ่างละใจเย็น
จะได้ไปได้บอก
ได้ก็ว่าได้ได้
อันนี้อาจารย์จะลองเทียบถั่วกับฟางเหรอคะ
เป็นไทยอ่ะ
ว่ามัน
เออ
จานเอาฟางไหม
เอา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 ฟางอยู่ลุ่มแล้วเอา
ฟางลองโตประมาณนะครับ
ฟังอยู่ร่มตัวอยู่บน
จะได้โชคดีนะ
เออมันจะได้งามๆหน่อย
โชคจะได้งามหน่อย
เพราะว่าผู้เสือใช้เปลือกถั่วเขียวครับกับมันน่ะมันจะ
จะอัดเป็นก้อน
จะอัดเป็นก้อนสองดี นี่ต้องมีพื้นที่ครับเตี้ยนะ อ้าวฟางมาอีก
นี่สามสูตรนะ
ฟัง
ครับสามสูตร
แต่พิสูจน์แล้วอันไหนดีสุดฮะ
จริงๆมันก็ใช้ได้หมดนะครับแต่ว่าพอดีมันเปลือกถั่วมันยัง ปกติมันต้องหมักไว้นานๆหน่อย
เปลือกถั่วเขียวมันจะเหมาะกว่า
เวลามาอัดอย่างนี้ครับถ้าข้างมันยืดอย่างเงี้ยเนาะ
สักกี่วันดีอาจารย์
จริงๆสักสองวันก็ได้ถ้าเปลือกถั่วนะครับ เพราะเปลือกถั่วมันแห้งจัด
เอ๊ะเปลือกถั่วเราก็มีก็มีขายนะ
มีมี
ขายแต่ถ้าเรา โดยทั่วไปนี่อย่างที่ว่าเนี่ยอย่างของส่งอ่ะพวกเปลือกถั่วเขียวเปลือกถั่วเหลืองที่เขาสีนะครับ
มักออกตัว มักกว่าถั่ว ตั้ม มักกว่าถั่ว มัก
มักอะไร
เอาหวานให้จนหมดอ่ะมีมีเยอะก่อน
อาจารย์หรือว่า
มีเชื้อมีอะไรทำได้นะที่สวนผม
อ๋อมา
มีเหลืองก็
ฟางกอง
เบียร์เอามาให้หมดเลย
เออเออเออเยอะเนี่ยมีเยอะ
โดนฝนมาเรียบร้อยแล้วข้างบนอ่ะ
โชว์ผลงานเนี่ย
แล้วปุ๋ยคอกที่ใส่สุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับเอาทับไปข้างบนเดี๋ยวเส้นใยมันจะขึ้นมาเองครับ
ทุกอย่าง
งานไม่ว่าง
เต็ม
เขาจะ
ถ้าไม่ปุ๋ยคอก
โทรมาทุกวัน
อาจารย์จะเริ่มจะเริ่มเดือนไหนก็ได้ใช่ไหมหน้าอะไรก็ได้ใช่ไหมเห็ดเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาก็จะขี้ขี้งัวมันก็เป็นปุ๋ยหมักแต่มันหมักมาแล้วนะครับเนาะอันนี้เป็นขี้วัวล้วนๆนะครับเนาะขี้วัวที่ตากแห้งแล้วนะครับเนาะแล้วเรามาผสมกับแค่กับลำเฉย
อ๋อหน้าร้อน
อ๋อขี้วัวผสมลำเท่าไหร่สูตรหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
แต่หน้าหนาวแพงใช่เห็ด
ขี้วัวนี่ไม่ต้องแช่นะครับ เราผสมผสมกันแล้วก็ รดน้ำให้มันชุ่มแล้วก็หมักไว้คืนเดียว
ครับแล้ว รวมกับลำเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับรวมกับลำเนี่ยเหมือนเราผสมปูนนะครับเนาะขี้วัวกับลำเนี่ยเราก็คนคนคนให้มันเข้ากันแล้วก็รดน้ำ
วันหนึ่ง
รดน้ำแล้วก็หมักไว้สักคืนหนึ่ง
อันนี้ให้ชุ่มเลยมากกว่า
เป็นการจำลองว่าฝนตกมาแล้วครับ
ความชื้นอย่างดีกว่าให้มันได้ความชื้นหน่อย เห็ดมันชอบชื้น ร้อนชื้นมันจะเกิดเห็ดนะครับเนาะที่เราใช้ฟางเออเนี่ยเดี๋ยวเราใช้พลาสติกคลุมคือให้มันมันอวม
ไม่เห็ดถอบแล้วอาจารย์
เห็ดถอบนี่มันเกิดเป็นฤดูของมัน อย่างที่ผมว่าแหละ ฝนตกหาอะไรมีความชื้นมันมาละพอความชื้นมันมามันมีเชื้อให้พร้อมที่จะเกิดอะไรเงี้ย มันก็จะเกิด คือเชื้อเห็ดอย่างที่ถอบมันจะฝังอยู่ในดิน
เดี๋ยวหน้ามืด
เดี๋ยวร้อนเวลาเวลา
เอาเพื่อไว้เอาเพื่อไว้ตอนนั้นไปเด้อเพื่อไว้ตอนโค้งขึ้นอ่ะ เพื่อไว้สักสัก สักกิโลเมตรอ่ะ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก่อน ปล่อยก่อนครับ เอาตัดเลย อีกพื้นหนึ่งอีกพื้นหนึ่ง
คุมส่งชั้นเหรอ
สองชั้น
เพราะว่าเวลา
อีกอ่ะ
นี่ฝั่งนี้ครับเอาที่ฝั่งนี้ครับ ไอ้ลุงลุงร้านดึงเกาะเส้นผืนนั่นลงไปทางหลุมพุ่นครับ
เส้นเส้นลงอ่ะ
อ่าครับเส้นหลุมดึงไปพุ่นเส้นบนลงไปฟังพี่ เดี๋ยวเขาจะกบอ้าวกบเลยนึง กบดินนะข้างนี้ นี่ดินกบเลย คนละฟังเลยเดี๋ยว
ครับเข้ามาแล้ว แค่ซึมซับเดียวนะครับ มันขึ้นละ มันรวมแล้วเนาะคือความชื้นน้ำที่เอาเข้าไปนะครับ เกิดทำให้เป็นไอน้ำ
มัน
เดี๋ยว
ครับ
อันนี้ผมผมเลยไล่ไปเลย
นี่แค่
จอดจับยึดหมดเลย ไปฟังนี่ไล่เลยไล่ยาว
สักสามวัน เปิดระบายอากาศมันมันจะอ้วน ถ้ามันร้อนเกิน ร้อนเราต้องเปิดอยู่นะครับสักสามวันสี่วัน เปิดมาดูว่าช่วงใหญ่ถ้าใหญ่มันเลยเราเปิดระบายอากาศ
ต้องพูดเรื่องหมด
แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม เพื่อระบายอากาศมันร้อนเกิน
เดี๋ยวมันจะทับ
นี่ละ ต้องไปใส่เป็น จ้าน้ำไม่กิน
ถ้ารถรถข้างอย่างเงี้ย
น้ำไม่กินเนาะ เอาใส่เป็นถุงเป็นถุงแล้วไปใส่แท่นนี้เนี่ยน้ำไม่กิน
ไม่ต้องไปลดผลก้อนเลยนะครับถ้ารถ
นี่มีรถรัดรถเต้น
เชื้อมันโดนน้ำมันก็ฝ่อไป
มันก็ไปซื้อ เห็ด เห็ดนางฟ้านางโลเห็ดนางฟ้าเนาะ
รถน้ำน้ำมาด่วน
ก้อนหกบาท หกบาทเจ็ดบาท
หวานที่
เอาไปเป็นปลาออก ออกห้องออกห้อง โอ้โหก็งง
อืม
นั้น
ก็มีรถรัด เนี่ย ใส่ถุงกอกถุงกอกถุงกอกนี่ นี่ทำมันแค่ต้นทุนมันนับ
ต้องเอารถเข็นไปเอาฟางอุ้ยมาแล้ว เอาฟางข้างหน้าก็ได้นะมันเน่าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนั่งซับเข้ามาให้ได้นะ
พลาสติกมาเหมือนกัน อย่าให้มันได้แสง ให้มันติดที่แสง
ปักไม้โค้ง
โค้งทำเหมือนโดมนะครับเนาะ
เป็นโดมแล้วต้องเหน็บตรงกลางไหมเพราะว่า
ปักด้านข้างครับปักข้างสองข้าง
เนี่ยครับยาวยาวยาวไปให้มันเป็นเหมือนอุโมงค์
เพื่อให้มันระบายอากาศดีขึ้น
เดี๋ยวครับเพราะว่าพลาสติกเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมันก็จะเอาพลาสติกเนี่ยคลุมตำ
อ๋อเป็นสามอัน
พลาสติกเราก็เลยต้องใช้สองผืน
ผืนเก่านี่แหละครับ ให้มันซ้อนกัน
ซ้อนกัน
ให้มันเป็นครึ่งวงกลมเหมือนโดมนะครับเนาะ
อ๋อแล้วเปิดตรงเปิดไปตรงกลางได้
ใช่เวลาเราเปิดระบายอากาศเราก็เปิดอ่านตรงหัวนู้นตรงหัวหรือตรงท้ายก็ได้ครับ
ก็จะเปิด สามวันแรก โค้งขึ้นก่อน อีกสามวันที่สองเป็นเก้าวันนะ สามหก สามวันแรกเปิดวันที่หกก็เปิดลมหัวกลางท้าย เก้าวันก็เปิดแรงยาวเลยวันที่สิบสองก็จะเริ่มทยอยเก็บ
อาจารย์อาจารย์ลงไป
ประมาณสักสองอาทิตย์
อาจารย์ทำทำแล้วถ่ายเป็นช็อต
ครับเราจะถ่ายเป็นช็อตไว้นะ
แต่ถ้าเราทำจริงๆก็กองเดียวนิดนึง
ครับอาจจะสักเมตรนึง
เม็ดนึง
เก็บเหลือพื้นที่ข้างบ้านให้มันที่ไม่กว้าง
พอกินแหละครับ
ขยะ